ครับทุกคนวันนี้แอดอยู่กลางทุ่งนา บ่าวเพชรพากินพาเที่ยววันนี้พามาเที่ยวทุ่งนาครับทุกคนมาดูต้นอะไรไม่รู้เนี่ยใครรู้บอกด้วยนะ อือหือเนี่ย ใครรู้บอกด้วย เพราะมันเป็นต้นดอกแต่หอมนะ ผึ้งเต็มเลยผึ้งเยอะมากเลยมีอยู่สองต้นอ่ะ ใช่ต้นกระโดนไหมใช่กระโดนน้ำไหม เหมือนเหมือนนะคล้ายๆกระโดนน้ำ แต่มันใบไม่ออกมันไม่ ต้องลง มัน แปลกดีเหมือนกันนะ ผึ้งเต็มเลยดอกเต็มเลยพอดอกไม้เยอะผึ้งก็เยอะโน่นต้นนั้นก็ด้วย ผึ้งเต็มเลยอะ ผึ้งมันมาดูดน้ำหวานนะ ผึ้งน้อยมาดูดน้ำหวานที่ต้น เดี๋ยวต้องหาแล้วล่ะว่าต้นนี้คือต้นอะไร นี่แหละหลังจากไปหาข้อมูลมาแล้วก็เลยได้ชื่อเขาเรียกว่าต้นกระดิ่งนางฟ้าอ่ะกระดิ่งนางฟ้าเออมันก็คล้ายๆกระดิ่งนางฟ้าจริงๆแล้วอีกชื่อหนึ่งก็คือใครย้อยอ่าใครย้อย เหงื่อไหลใครย้อยหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่ามันสวย มันสวยมากเลยนะทุกคน สวยมากเออเทียบกับหน้าบ่าวดาวบ่าวเพชรเป็นยังไงเนี่ย อุ้ย <laughs> พึ่งพึ่งมาตอบหน้าเฉยเลย เอออยู่ห่างๆหน่อยก็ดีนะ แต่รังเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ แล้วข้ามไปดูต้นข้ามไปดูอีกต้นหนึ่งดีกว่า นี่ต้นอีกต้นหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นี่ก็ดกเหมือนกัน ใครย้อยกระดิ่งนางฟ้าดูสิมันเหมือนกระดิ่งจริงๆนะ โอ้โห มันน่าจะชอบขึ้นอยู่ใกล้น้ำเนี่ยมีอยู่สองต้นไม่รู้ต้นเขาปลูกเองหรือว่ามันขึ้นมันโดยเองธรรมชาติเนี่ย เออติ้นอยู่ต้นเออขึ้นอยู่ ริมบ่อน้ำกลางทุ่งนา อืม ใกล้แล้วโหนี่มันก็สวยๆนะ สวยๆเลยดูผึ้งสิผึ้งตัวเล็กๆกันไม่ใช่ผึ้งตัวใหญ่นะ เออไม่ใช่ผึ้งใหญ่ น่าจะน่าจะเป็นผึ้งมิ้มอ่ะ ใช่ไหม โอ้ จะผึ้งมิ้มผึ้งอะไรโดนเข้าไปนี่ก็ <laughs> แพ้ได้เหมือนกันนะ ดูดิ ให้อยู่ใกล้หนองน้ำใกล้บ่อปลาเขาด้วย มันน่าจะเป็นต้นไม้ที่ชอบอยู่ใกล้น้ำนั่นนะ อืม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผม ขอบคุณทุกๆ เอฟ ซี เอฟ แอดมิน ที่ให้กำลังใจ อ่า เอาละขอบคุณเจอกันคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณนะครับผม